สวัสดีครับ ผมศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาเที่ยวงาน Amazing Thailand Countdown 2022 กันนะครับ ณ ริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนา อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีมารับชมได้เลยนะครับ
อะไรทำอะไรทำอะไร
แล้วก็บอกรักกันไง
2022 นะครับ
อ๋อวัยรุ่นไง ช่วงเวลาเราวัยรุ่นเราก็ต้องพาแฟนไปมุมมืด
นี่มันก็เตรียมจะให้เราเข้าอย่างเดียว
ไม่ไงก็ตอนเด็กๆหนูก็เคยเป็น
ลา
ฮะ
เข้ามุมมืดนะ
ใช่
บอกได้เลยนะถ้าวันนี้นะฮะมีแฟนผมจะพาแฟนมานั่งฟังเพลงรักจาก
ตอนนี้เป็นบรรยากาศที่ท่านผู้ชมนะครับได้ดูได้ชมกันนะตอนนี้
สองคนที่พี่บอกหนูว่าเหรอ
วงนี้ ครับ
<laughs> ไม่ก็เมื่อกี้
พูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
คนก็จะหลั่งไหลกันเข้ามาครับ
ทำไมคะ
เพจตะเป้นี่ก็มีสองคนเหมือนกันนะเนี่ย
มาดูมาชม
จริงเหรอคะ
พูดยากพูดยาก
พี่เป้มีสองคนเหรอ
คนราชบุรีหน้าตาดีไง
อ๋อ
คารมดีด้วยเนี่ย
งั้นแสดงว่าหนูจะไม่มีคน
พู
จะไม่มีแฟนเป็นคนลาดลี
ดทำเป็นนี่แล้ว
เขาใส่หูฟังอยู่ใส่หูฟังอยู่นะคะช่วงนี้นะคะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในงานของเราด้านหน้างานของเรานะคะตอนนี้มีบริการตรวจ ATK
ครับผม
นะคะซึ่งไม่แน่ใจว่าตอนนี้ครบ510หรือยังถ้ายังไม่ครบสามารถไปรับบริการฟรีได้
นะครับแล้วก็นะฮะพูดถึงของกินหน่อยเมื่อกี้ไปค้างอยู่ของกิน
แสดงว่าไปขอเขากินมาใช่ไหมเนี่ยพี่กวาง
เฮ้ย อันนี้นอกจากจะเป็นเพื่อนกันยังให้กินฟรีด้วย
อะไรร้านอะไร
น้ำเต้าหู
นะฮู้ฮู้ฮู้ โอ้ปวดหัวว่าต้องไปบ้านเธอ
จะไปบ้านฉัน
ฉันถึงจะได้กินอ๋อเอาขายต่อขายต่อ
นะฮะก็มีน้ำเต้าหู้อร่อยอร่อยนะมีแบบรสชาติชาไทยรสหยับเผือกหยับเผือกได้ไหมเราอะ
ค่ะ คืออะไร
รสเผือก
เรา
นะรสเผือกรสอะไรทั้งปั่นนะฮะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นแบบเต้าหู้นมสดเลย
ที่เขารสชาติอร่อยมากนะคะจะมีใส่กุ้งแล้วก็เป็นหอยเชลล์ที่มี
อ่าฮะ
ท่านนายก
ในส่วนของติดไข่ด้วย
ศักดิ์ชัยพิสารผลนายกเทศมนตรีนะครับได้มา
เป็นตัวหอยติดไข่
ครับผม
แล้วเวลากินคุณมันแบบหอมชีสด้วยอร่อยมากอันนี้ชุดละ100
รับชมด้วยนะครับตอนนี้นะ
บาท
ไม่น่าเชื่อเมื่อวานเดินกลับมาแป๊บเดียวที5ไม้
หนูได้กินไป1ลูกที่เหลือ
ผมได้กินไป2ไม้ ครับ
นะแต่อร่อยจริงๆค่ะร้านค้าด้านในของเรามีเยอะแยะหลากหลายเมนู
ครับผม
นะคะให้คุณได้ลองกันมีแบบตั้งแต่เดินไปก็ไอศครีมเอ่ย
โอ้
ร้านอาหารญี่ปุ่น
ดุนบนเริ่มเลยนะไอศครีมเนี่ย
เรียกว่ากรวยดีกว่า
กล
<laughs> กรวย
วยก็เรียกเป็นดุนไหม
พูดแล้วใจคอไม่ดีเรียกว่ากรวยนั่นแหละ
ครับ
นะคะอร่อยอันนี้จะเป็นไอศครีมเขาเรียกว่าแคลอรี่ต่ำเหมาะสำหรับคนที่แบบมหายายเยตมะ กระเด็นใส่ปากอร่อยจังเลย
เมืองราชบุรีนะฮะไม่กิน
ครับนี่เคาน์ดาวน์
หนึ่งเลยนะ
ค่ะ
2022 หน้าสุดท้ายของปฏิทิน
ฮะก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ก็จะยืน
มีอาการไหมคะสงสาร
ผู้คนก็หลั่งไหลกันเข้ามานะวันนี้นะครับมา
มีเจ็บเล็กน้อย
เจ็บเล็กน้อย
ถ่ายภาพเก็บภาพนะครับ
มันเริ่มชินแล้วมันเริ่มชินพอโดน 3ครั้งเริ่มชินแล้ว
หมายถึง โดนฉีด
สวยงามมากๆเลยครับบริเวณด้านนี้นะ
ถ้าโดนฉีกแขนครับ
อ๋อโอเคค่ะโอเค
นี่หมายถึงอะไรครับ
นึกว่าจะไปเรื่องอื่นเถอะสายโยนให้ชงให้หวานๆเลย
นะครับ
นะอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะใครที่เข้ามาแล้วสามารถมาใกล้ๆได้นะคะบริเวณด้านข้างตรงนี้เก้าอี้ยังมีที่ว่างอยู่นิดๆ
นะฮะ ครับผม
เป็นบรรยากาศที่
หน่อยๆนะคะ
นะฮะถ้ากล
สวยงามมากๆเลยันะครับ
วเหงาก็เรียนเชิญมานั่งข้างๆท่านนายก ยืน
มีอาการไหมคะสงสาร
ทุกคนก็หลั่งไหลกันเข้ามานะวันนี้นะครับมา
มีเจ็บเล็กน้อย
เจ็บเล็กน้อย
ถ่ายภาพเก็บภาพ
มันเริ่มชินแล้วมันเริ่มชินพอ
หมายถึง
นะครับ
โดน 3 ครั้งเริ่มชินแล้ว
ชินหมายถึงโดนฉีด
สวยงามมากๆเลยครับบริเวณด้านนี้นะ
ถ้าโดนฉีกแขนนะครับ
อ๋อโอเคค่ะโอเค
<laughs> นี่หมายถึงอะไรครับ
นึกว่าจะไปเรื่องอื่นเถอะสายโยนให้ชงให้หวานๆเลย
นะครับ
นะอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะใครที่เข้ามาแล้วสามารถมาใกล้ๆได้นะคะบริเวณด้านข้างตรงนี้เก้าอี้ยังมีที่ว่างอยู่นิดๆ
นะฮะ
เป็นบรรยากาศ
ครับผม
หน่อยๆนะคะ
ที่สวยงามมากๆเลยันะครับ
นะฮะถ้ากล วเหงาก็เรียนเชิญมานั่งข้างๆท่านนายก เบาด้วย
ครับตอนนี้คือตัวกลมช็อปเสิร์ฟนะครับรับจัดงานนอกสถานที่ทุกรูป
ตามสไตล์แต่ว่าตอนนี้เขาพร้อมแล้วที่จะมามอบความสนุกให้กับทุกคน
เดี๋ยว
แบบนะครับ
จ้า
คนราชบุรี
เห็นไหมครับเมนูอาหารนะครับ
ยังเหงากันอยู่เลย
เหงา
sound check กันสักทีหนึ่งนะฮะ
สวยงามมากๆเลยนะครับตอนนี้นะ
เหงาอีกแล้ว
ทีมงานอย่าเพิ่งตัดไมค์นะขอ2
ครับ
ที
ขอสองทีนะเมื่อวานนาทีที่สองว่าวุบว่าวุบ
<laughs> บอกไว้ก่อนเมื่อวานนี้ว่าวเลย
092540745 นะ
ไปเลยนะ
อ้าวว่าแล้วไงล่ะ
ร้านนี้อ๋อ
เมื่อกี้อ่ะ
ทรงนี้เลย
พี่บอกว่าขอเสียงเด็กราชบุรีเสียงที่ออกมาไม่มาจากเด็กสักคนเลยนะ
ลอยวะนะครับ ด้านนี้เป็นน้ำนะครับบริการน้ำดื่มนะครับด้านนี้
ครับผม ดีๆนะนายกไก่นะ
ครับด้านนี้นะครับเป็นข้าวผัดปอปูนะครับผัดผงกะหรี่ ปูปลาหมึกเกี๊ยวนะครับตอนนี้ผู้คนก็จะมาทานกันนะ บริเวณ ครับสำหรับบริเวณตรงนี้เป็นข้าวผัดปอปูนะครับ ตรงนี้ก็คือไส้กรอกนะครับเบทาโร่นะครับทุกคนก็หลั่งไหลกันเข้ามาเพื่อที่จะ ซื้อไส้กรอกนั่นเองน่ารับประทานมากๆครับ ครับบริเวณตรงนี้คือมหาชัยไอศครีมนะครับ สำหรับกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมสำหรับให้ท่านผู้ชมนะครับ พี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีนะครับได้มาร่วมถ่ายรูปนะครับ ในบริเวณตรงนี้นะครับ ภายใต้อุโมงค์นะครับที่เนรมิตแสงสีเสียงนะครับเหมือนอยู่ในโลกแห่งความ สุขนั่นเองโลกแห่งแสงสีเสียงนั่นเองครับ บริเวณด้านหน้านี้คือมะม่วงน้ำปลาหวานจารินนะครับราชบุรีครับน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ ด้านนี้ก็เป็นลาบบกปลาหมึกญี่ปุ่นครับ ผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามานะครับ เพื่อที่จะซื้อนะครับ บริเวณตรงนี้คืออร่อยดีกะหรี่ปั๊บนะครับ น่าทานมากๆเลยนะครับ เจ้าของร้านก็มอบนะครับขนมให้ทานด้วยครับน่ารับประทานมากๆครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับที่มอบให้ครับครับสวัสดีครับ ร้านโอ่งข้าวโอ่งน้ำราชบุรีนั่นเองครับกะหรี่ปั๊บครับ สำหรับร้านนี้ก็คือกระเพาะปลาแท้นะครับ น่ารับประทานมากๆครับ สำหรับร้านนี้ก็คือสามเตาถ่านนั่นเองครับ เป็นลูกชิ้นนะครับน่ารับประทานมากๆเลยนะครับสามเตาถ่านครับ มีคนละครึ่งด้วยนะครับ นี่คือน้ำเต้าหู้บ้านฉันนะครับสาขาราชบุรีนะครับ เจ้าของร้านก็ใจดีด้วยครับได้ ทำน้ำนะครับให้กับศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับได้ ดื่มด้วยนะครับจิตใจดีมากๆเลยนะครับ นี่คือเต้าหู้บ้านฉันสาขาราชบุรีนะครับเบอร์โทร 099 161 5997 นะครับ ชื่นชอบก็ไปใช้บริการได้เลยนะครับผู้จัดการเจ้าของร้านก็ใจดีมากๆเลยนะครับ ครับจะเห็นได้ว่าบรรยากาศนะครับเต็มไปด้วยมิตรภาพนะครับแห่งความสุขนะครับเมื่อใครได้ กินเต้าหู้หลุมสุกก็จะมีรสชาติอร่อยนะครับ สำหรับงาน Amazing Thailand Countdown 2022 นี้นะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 ธันวาคม พ.ศ. 2564 นะครับณริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึงเวลา 23 นาฬิกานะครับ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีอย่าลืมมาเที่ยวมาดูมาชมแล้วก็เคล้าดาวได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับศน.จิ๊บก็ได้ดื่มน้ำเต้าหู้บ้านฉันนะครับเนื่องจากว่าเจ้าของร้านนะครับได้มอบให้นะครับ สำหรับพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีและจังหวัดบ้านใกล้เรือนเคียงก็อย่าลืมไปใช้บริการได้เลยนะครับอร่อย สดสะอาดรสชาติอร่อยมากๆเลยครับ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีก็อย่าลืมมาเที่ยวนะครับเข้าสู่กิจกรรมถ่ายรูป ภายในงานนะครับกับอุโมงค์ดาวแซะแอน แชร์สู่ดวงดาวนะครับ โลกแห่งแสงสีเสียงนะครับ มีอาหารให้เลือกให้รับประทานนะครับ ซึ่งพ่อค้าแม่ขายที่มารับประทานก็ล้วนแล้วแต่ จิตใจดีและก็เป็นแหล่งผลิตภัณฑ์ที่อยู่ภายในจังหวัดราชบุรีนะครับ น้ำเต้าหู้บ้านฉันนะครับ สะอาดรสชาติอร่อยน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ ครับหลังจากนั้นก็ได้ร่วมกันถ่ายภาพเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกภาพแห่งความประทับใจ และภาพแห่งความทรงจำที่ดีนั่นเองครับ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ที่จัดนะครับจัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ สำหรับคืนในวันที่ 31 นะครับเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ได้ร่วมนับถอยหลังและกิจกรรมพลุฉลองปีใหม่ นะครับร่วมนะครับ 9 องค์ 9 เรื่องราวนะครับ ร่วม จุดพลุนะครับฉลองปีใหม่ 2022 กันนะครับแล้วก็มีอาหารให้รับประทาน เยอะทีเดียวนะครับ เทศบาลเมืองราชบุรีนำโดยท่านศักดิ์ชัยวิสารผล นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีครับมาร่วม นะครับกิจกรรมฉลองปีใหม่ พุทธศักราช 2565 กันนะครับ ที่ริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ ระหว่างวันที่ 29 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม พ.ศ. 2564 นะครับ หลังจากนั้นวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2565 นะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีและจังหวัดบ้านใกล้เรือนเคียงได้ร่วมทำบุญตักบาตรกันนะครับ ที่บริเวณด้านหน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติราชบุรีนะครับ เพื่อที่จะได้ทำคุณงามความดีเอาไว้ให้ลูกทำถูกเอาไว้ให้กับหลานทำทานเอาไว้ให้กับตนสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ข้างหน้าครับ ครับเนื่องในโอกาส วันขึ้นปีใหม่พ.ศ. 2565 นะครับขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุข เฮงเฮงรวยรวยกันทุกๆคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ศน.จิ๊บก้าวเดินต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
ทำเพลงเรียนเก่งวิชาการ แนะนำทำอาหาร อาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม